อ่ะพี่เมย์มาค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์ค่ะขออนุญาตถาม recap กันนิดนึงเลยกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างกับความสำเร็จของ Me Mind Y กับพี่เมย์
วิขอพูดว่าเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากเหมือนกันค่ะ ก็กว่าจะถึงโปรเจกต์นี้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าสนุก เมย์ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่สนุก ต้องต้องต้องพูดว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่โปรเจกต์เดียว มันเป็นโปรเจกต์สองเรื่องต่อกัน ก็คือต้องรักมหาสมุทรแล้วก็ The Boy Next World จริงๆมันคือสองโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำต่อเนื่องกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าพอดีว่า The Boy เนี่ยมันถูก on air มาเป็นปีนี้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสองโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำแต่ปีที่แล้วมันก็เลยเป็นการทำงานพร้อมกันสองโปรเจกต์ยาวนานมาตลอดทั้งปีค่ะ
เดี๋ยวเหมือน The Boy เป็นซีรีส์แนวใหม่ช่องใหม่ใหม่ๆสำหรับบ้านเราเหมือนกันนะทำไมกล้าที่จะทำขึ้นมาพี่เมย์ครับ
ใช่ เราอยากทำอะไรที่มันมีความใหม่สำหรับ Me Mind Y ค่ะ เพราะ Me Mind Y ไม่เคยแตะแฟนตาซีเต็มๆมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันหนักมากว่าเราจะทำในรูปแบบของเอ๊ะของหลายหลายช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นำมาสู่กลายเป็น The Boy Next World
กระแสตอบรับที่มีจากทั้งแฟนคลับชาวไทยและแฟนคลับต่างประเทศที่มันติด
ค่ะ
top
โอ
ติด้ติดทวิตติดทวิตอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ก็บอกว่าดีใจมาก ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ที่ให้การตอบรับกันดีขนาดนี้ค่ะ
หลังจากนี้จะมีงาน fan meet ที่ประเทศอื่นอีกไหมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
มีตลอดยาวตลอดจนถึงปลายปีเลยค่ะ ใช่
ตอนนี้มีกี่ประเทศแล้วที่ติดต่อมาว่าอยากให้น้องๆไป fan meet กัน
โอ้หลายประเทศมากเลยค่ะ เอาเป็นทวีปดีกว่าค่ะ มีเอเชียใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปทางยุโรป แล้วก็จะมีฝั่งอเมริกาค่ะ
เรียกว่าบินกันทั้งปีนะงานเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ น้องๆก็จะยาวทั้งปี
สำหรับปีนี้มีมาไวเองจะมีโปรเจกต์อะไรนำมาเสิร์ฟไหมฮะ
เป็นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ ที่อยากจะฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนค่ะ เป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ของปีนี้ของ Me Mind Y ค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหม่เอ่อต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกจริงๆที่ Me Mind Y ทำแบบเต็มรูปแบบก็คือโปรเจกต์ จี แอล ค่ะ เพราะว่าเรานอกจาก Me Mind Y มีลูกชายแล้ว เรามีลูกสาวอีกสองคนที่เราอยากจะทำงานเนี้ยให้น้องทั้งสองคนจริงๆค่ะ
จะให้ใครฮะสำหรับน้องสองคนที่อยากจะได้ทำโปรเจกต์นี้ให้
ก็น้องสัญญาน้องเอยาค่ะ
แม่แนวจะมาแนวไหนครับพี่พี่เมย์เพราะว่าจริงๆแล้ว เจ แอล บ้านเรานี่มีมาเกือบทุกแนวแล้วนะแล้วเหมือน่กันเหมือนเหมือนเหมือน
ใช ใช่ใช่
Boy Love
เป็นแนวที่ไม่อยากทำดีกว่าค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเป็นแนวไหนดีแต่ว่าเป็นเป็นแนวที่เมย์รู้สึกว่าเมย์อยากทำให้น้องทั้งสองคน แล้วก็พยายามหา character ที่ใกล้เคียงกับทั้งสองสาวค่ะ
มันจะมีความแตกต่างจากที่เราเห็นมามากน้อยขนาดไหนพอจะ spoil นิดนึงได้ไหมพี่เมย์ว่า
แตกต่างยังไง อันนี้เมย์ก็ไม่กล้าพูดเนอะ อยากให้ทุกคนตัดสินแทนดีกว่าว่ามันจะมีความแตกต่างอะไรยังไง แต่ว่าแตกต่างจากสิ่งที่ Me Mind Y เคยทำแน่นอนค่ะ เป็นครั้งแรกที่แตะดราม่าหนักขนาดนี้ด้วยใช่
ทำไมลงมาเล่นตลาดนี้ด้วยพี่เมย์สำหรับมีไมวาย
อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆ Me Mind Y มีลูกสาวมานานแล้ว
อ่า
<laughs> มีลูกสาวมาสองปีแล้วเนอะใช่ แล้วคราวนี้ก็เลยก็เลยจริงๆถึงเวลาที่จะทำงานเนี้ยให้กับน้องน้องแอกับลูกสาวทั้งสองคนค่ะก็คือเอย่าสัญญา
เราจะ launch กันเมื่อไหร่ครับสำหรับโปรเจกต์นี้
ปีนี้แน่นอนค่ะ
ทันดูไหมฮะหรือว่าจะอาจจะได้ดูปีหน้าอีกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าทันดูค่ะ คิดว่าทันดู แล้วก็จริงๆ นอกจากจะมีเรื่องโปรเจกต์ของสาวๆ ทั้งสองคนแล้วเมย์จะมีเอ่อมีไวจะมี casting ช่วงหลังกลางปีนี้ค่ะ
หลังจริงๆจะมีการให้เด็กเด็กเข้าเข้าค่าย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ ว่ากันตามจริงมีอีกสองโปรเจกต์ที่กำลังเตรียมงานอยู่นอกจากโปรเจกต์ GL
อ่าหลังโปรเจกต์เข้าค่ายนี่จะรูปแบบจะเป็นไงจะมาแบบรูปแบบการประกวดเลยไหมหรือแค่ประกาศเข้ามาเพื่อมา casting อย่างเดียวหรือยังไง
แอบมีประกวดนะคะแอบแอบแอบมีแอบมีประกวดงงเนอะทำไมเราต้องใช้คำว่าแอบอ่ามีมีประกวดค่ะมีประกวด
เออเออ รูปแบบมันจะเป็นยังไงครับพี่เมย์สำหรับการ
ก็
เริ่มหาเด็ก
จะมีการแบบคัดเลือกนะคะนักแสดงเข้าเข้ามาแล้วเราจะมีการทำรายการเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อตามหาคนที่มีความฝันร่วมกันอยากจะสร้างผลงานร่วมกันค่ะ
อันนี้ทั้งหญิงทั้งชายเลยไหมฮะ
ทั้งหญิงทั้งชายค่ะ
จะเริ่มเมื่อไหร่ครับสำหรับโปรเจกต์นี้
อ๋อโปรเจกต์ casting จะเป็นช่วงหลังกลางปีไปแล้วค่ะประมาณกรกฎาค่ะ
จะเริ่มประกาศเมื่อไหร่ครับว่าเอ้ยจะเริ่มแล้วนะทางมีไวจะเริ่มประกาศ
อาจจะเดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าแล้ว
<laughs> อาจจะเดือนหน้าค่ะ
ตอนนี้เตรียมไปถึงไหนแล้วครับสำหรับ
ก็เตรียมไปได้เยอะแล้วค่ะเหลืออยู่แค่ว่าเดี๋ยวประกาศออกมาเท่านั้นเอง
แล้วหลังจากพอได้ได้น้องๆมาแล้วทีนี้ก็ลุยต่อเลยไหมฮะสำหรับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีแบบมีต่อเลย
งั้นแสดงว่าก็มีโปรเจกต์เตรียมให้น้องๆที่จะได้จะเข้ามาในค่ายแล้ว
เตรียมแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะทันปีนี้ไหม <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะทันปีนี้ไหมว่าถ้าถ้ามันมีการแบบขยับเขยื้อนอาจจะเป็นแบบต้นปีหน้าหรือเปล่าค่ะ
แสดงว่าปีนี้มีมาเสิร์ฟหลายเรื่องเหมือนกันนะสองสองสามโปรเจกต์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะกำลังกำลังกำลังรอรออยู่ว่าสุดท้ายแล้วโปรเจกต์ไหนจะได้ออกมาก่อนกันค่ะอืม
อ่ะโอเคงั้นพี่เมย์ฝากกันนิดนึงครับสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ
ค่ะก็ขอฝากโปรเจกต์ของ Me Mind Y โปรเจกต์ใหม่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของสาวๆหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่แบบว่าช่วงหลังกลางปีไปแล้วค่ะก็อยากจะทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนค่ะแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารทุกช่องทางของ Me Mind Y Official ด้วยค่ะ
ให้เสิร์ฟหน่อยค่ะ
ค่ะ